สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันนะคะ ชื่อกิจกรรมว่า ระบายสีจากธรรมชาติค่ะ เราไปดูใบงานของเรากันเลยนะคะ เด็กๆเห็นใบงานของเราไหมคะ จากใบงานนะคะ จะมีวงกลมทั้งหมด สี่ วงค่ะ ให้เด็กๆปฏิบัติโดยคำชี้แจงดังนี้นะคะ ให้เด็กๆสังเกตบริเวณบ้านของเด็กๆ และนำสีจากธรรมชาติที่คุณครูกำหนด มาระบายในวงกลมค่ะ เช่น คำว่าใบไม้ ให้ไปหาใบไม้รอบบ้าน มาถูระบายสีลงในวงกลมที่กำหนดค่ะ เรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็คือให้นำวัสดุจากธรรมชาตินะคะ มาระบายสีค่ะ ให้เด็กๆระบายสีให้รอบวงกลมเลยนะคะ คุณครูก็ได้กำหนดวัสดุธรรมชาติให้เด็กๆไว้แล้วนะคะ วงแรกนะคะ ใบไม้ค่ะ และวงที่สองนะคะ ดอกไม้ค่ะ ส่วนวงที่สามนะคะ ถ่านค่ะ และวงที่สี่ดินค่ะ ต่อไปเราไปเริ่มหาอุปกรณ์การระบายสีกันดีกว่านะคะเด็กๆ เด็กๆคะ คุณครูก็ได้ไปหาอุปกรณ์การระบายสีมาแล้วนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะเด็กๆ นี่ค่ะเด็กๆ คุณครูก็ได้เตรียมอุปกรณ์การระบายสีเอาไว้แล้วนะคะ คุณครูก็จะเตรียมใบไม้สีเขียวค่ะ ดอกไม้ของคุณครูนะคะ สีแดงค่ะ ถ่านค่ะ และดินค่ะ คุณครูก็ได้เตรียมครบแล้วนะคะ เราไปเริ่มระบายสีกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เรามาเริ่มระบายสีใบไม้ วงกลมช่องที่หนึ่งกันเลยนะคะเด็กๆ คุณครูก็จะหยิบใบไม้ขึ้นมานะคะ คุณครูจะฉีกใบไม้นะคะ ครึ่งนึงค่ะ แล้วก็ระบายลงไปเลยนะคะ ให้เด็กๆค่อยๆระบายนะคะ ถูๆลงไปเลยค่ะ ให้เด็กๆใช้มืออีกหนึ่งข้างนะคะ จับกระดาษไว้ด้วยนะคะ ให้เด็กๆค่อยๆระบายนะคะ เห็นไหมคะ สีของใบไม้ออกมาแล้วค่ะ เป็นสีเขียวค่ะเด็กๆ เราก็ระบายต่อให้ทั่ววงกลมเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ คุณครูระบายเต็มวงกลมเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ช่องที่สอง ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ของคุณครูนะคะ คุณครูไปหาดอกไม้สีแดงค่ะ เห็นไหมคะ ดอกไม้ของคุณครูมีสีแดงค่ะ เราก็จะทำเหมือนช่องใบไม้นะคะ ให้เราค่อยๆระบายลงไปค่ะ ระบายให้เต็มวงกลมเลยนะคะเด็กๆ ดอกไม้ของคุณครูระบายออกมาแล้ว สีเป็นสีม่วงค่ะ ให้เด็กๆถูให้ทั่ววงกลมเลยนะคะ ระบายเหมือนระบายสีเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูช่องต่อไปกันเลยนะคะ ช่องที่สาม ถ่านค่ะ เรามาเริ่มระบายกันเลยนะคะเด็กๆ ระบายให้เต็มวงกลมเลยนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เราไปดูช่องต่อไปกันเลยนะคะ ช่องที่สี่ ดินค่ะ คุณครูก็จะนำดินนะคะ มาวางลงบนกระดาษเลยค่ะ หยิบทีละหน่อยก็ได้นะคะเด็กๆ วางลงบนกระดาษเลยค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆถูนะคะ จะถูยากนิดนึงนะคะเด็กๆ ค่อยๆถูลงไปค่ะ เราถูเหมือนดินน้ำมันเลยค่ะ ถูไปให้เต็มวงเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เราไปดูผลงานของเรากันเลยนะคะ นี่ค่ะเด็กๆ ผลงานการระบายสีจากธรรมชาติของคุณครูนะคะ ต่อไปให้เด็กๆลองทำดูนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปคู่กับผลงานมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ คุณครูจะรอดูอยู่นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ